สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็น ใบใบปัดน้ำฝนนะครับ เรียกว่าใบปัดหลังนะครับ ใบปัดหลังส่วนใหญ่รถบ้านเรามันก็จะเป็น สิบสอง นิ้วนะครับ ความยาว สิบสอง นิ้วนะครับ เนี่ย สิบสอง นิ้ว หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ใบปัดน้ำฝน ใบปัดหลัง นี่นะครับ ของผมมันก็ มันก็เก่าแล้วนะครับ มันก็ ปัดไม่ดีแล้วก็เลยซื้อมาเปลี่ยนใหม่ นะครับ ในตัวนี้มันก็จะมี นี่ อย่างของเราปาเจโร่นะครับปาเจโร่ ปาเจโร่ มิตซูบิชิปาเจโร่นะครับ แล้วตอนนี้มันก็จะมีตัวขายึดนะครับ มันก็จะมีมา สามแบบนะครับ A B C มี A B C นะครับ ในนี้มันบอกว่าเป็น ของปาเจโร่ที่เป็น เป็น B นะครับ เป็น Type B ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ของจริงมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเปลี่ยนวันนี้ นะครับ วันนี้เราก็จะมา ถอดตัวนี้นะครับ นะครับ เปิดมาง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็ ดันเลย มันก็จะออกมาเลยนะฮะ ออกมาแล้วนะครับ นี่ฮะ นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนกันนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาเปรียบเทียบนะครับ นี่ ก็เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่กันดูนะครับ นะครับ ก็ใส่เลยนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ เข้าแล้วฮะ ได้แล้ว เรียบร้อยครับ